สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ ยาป สตัมตำนานเซนเตอร์แบ็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยวิธีรับมือการต่อสู้กับเออร์ลิง Haaland กองหน้าฟอร์มแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไร เนื่องจากตอนนี้ผลงานนักเตะฮอตจริงๆ ยากที่จะหยุดเขา หัวหอกชาวนอร์เวย์เริ่มต้นชีวิตใหม่กับทัพเรือใบสีฟ้าได้อย่างสุดยอดเกินห้ามใจ ด้วยการยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูจากการลงเล่น แปด เกมให้กับต้นสังกัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยฟอร์มสุดฮอตของ Haaland ทำให้บรรดาสาวกปีศาจแดงต่างหวาดกลัวแต่สำหรับสตัมป์ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนสมัยเป็นนักเตะ ให้คำแนะนำแข้งรุ่นน้องเกี่ยวกับวิธีดับความร้อนแรงของนักเตะรายนี้ คุณต้องเล่นด้วยความดุดันและก้าวร้าว เมื่อคู่แข่งได้บอลคุณต้องรีบวิ่งขึ้นไปกดดันถึงแดนของซิตี้ คุณต้องทำให้แน่ใจว่ามีสักคนหนึ่งที่ติดตาม Haaland ตลอด และพยายามตัดเขาออกจากเกม โดยเฉพาะตอนที่คุณเสียบอลต้องไม่ให้เขาได้ครองบอลเด็ดขาด คุณอย่าพยายามเสี่ยงดวลกับเขาแบบตัวต่อตัวเด็ดขาด เพราะมันจะมีพื้นที่เยอะมากอยู่ด้านหลังคุณ ซึ่งนั่นจะทำให้สถานการณ์ยิ่งลำบากมากขึ้น คุณจำเป็นต้องเล่นด้วยความดุดันและก้าวร้าวในการสู้กับเขา ตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระบุ คำแนะนำของยาป สตัมจะสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ และจะมีใครที่หยุด Haaland ได้จริงๆ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด